อ้าวทักทายคนดูหน่อย หวัดดี วันนี้ไหว้สวยเนี่ย <laughs> ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ไหนนะ
เฮ้ยอย่าเหวอดิ อย่าเหวอดิ
ไม่อยู่ไหนลืม
เฮ้ยไหวพริบมันต้องได้เว้ยเป็นพิธีกรเนี่ย
ตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้
บ้านโพบ้านโพ
อยู่บึงบ้านโพ
มาทำอะไรครับวันนี้
ขับรถ
ฝึกพูด เอ้ยเราอยู่การแสดงไม่ใช่เหรอ
ขับรถรอบคลองบ้านโพ
นะครับ จะมาเล่นสเก็ตในอนาคตไหมครับ กับตรงนี้
อุ้ยมีแววนะ เช้าๆอะ
<laughs> เนี่ยนะ บรรยากาศโล่งๆ ก็ไม่ได้อัพคลิปนานครับ <laughs> วันนี้ให้ นี่ครับ
ไม่ได้เจอกันนาน
เด็กฝึกงานมา เรียกว่าอะไรอะ เปิดคลิปให้หายคิดถึง ลาท่านผู้ชมหน่อย